โอ๊ยบอกขนส่งด้วยนะไม่ไหวจะเคลียร์เลิกส่งได้แล้วข้างบ้านอ่ะบ้านไม่ได้อยู่ตรงนั้นโทรมาบ้างก็ได้ถึงแม้จะส่งโอนอ่ะหลายรอบแล้วบอกที่ไหนก็ไม่ฟังบอกให้รู้ไปแล้วนะเจ๊ เอาแล้วเขาไปข้างบ้านมันผิดยังไงอ่ะ โอ้โหด่าหนูทุกวันเลยสั่งอะไรนักหนาไปฟ้องแม่อีกต่างหาก เงินก็เงินก็งงมาก แม่ก็ไม่ได้จ่ายให้ละเป็นเงินเก็บจากค่าขนมเนี่ยแล้ว สงสัยหรือว่าเสือกของแม่ค้านะคะน้องทำไมถึงสั่งแยกทีละกล่องละกล่องทำไมไม่สั่งทีเดียวเป็นกล่องเดียว เจ๊เดี๋ยวแม่หนูรู้ซื้อของแพงถ้าสั่งทีละกล่องเล็กนะมันจะเหมือนราคาถูกแล้วหนูสั่งเจ็ดกล่องนี่แม่ไม่ด่าหรอโอ้ยแม่ไม่ด่าหรอกกล่องมันนิดเดียวเจ๊กล่องเล็กใช่ปะล่ะเออใช่พูดอีกก็ถูกอีก อีเจ๊ของงบน้อยแต่แบบของแถมสุดจี๊ดจัดให้เลยนะคะแบบทำซะน่ารักเลยกู มีสติกกงสติกเกอร์ลำโพงลำโพงด้วยจ้าของแถมแบบน่ารักกุบกิบและสำคัญคือสบู่น้องหมีมอย่าไปแดกเดี๋ยวอ้วกแตกหมอไม่รับประกันเด้อจ้า เลิศงบน้อยแต่ปังว่ะ ขอมอบของขวัญชิ้นนี้ให้กับเพื่อนที่เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองค่ะเพื่อนร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเลยอยากให้เพื่อนยิ้มและมีกำลังใจในการรักษาค่ะก็เลยส่งของขวัญชิ้นนี้ไปให้อยากให้เพื่อนยิ้มเยอะๆเดี๋ยวจะไปหานะไม่ต้องห่วงคิดถึงมากๆเจ๊คะหนูจะสั่งของปลายทางอะ เจ๊โกงหรือเปล่าคะว่าซ่านเพราะหนูเคยเจอแม่ค้าพ่อค้าน่ะใส่อะไรมาไม่ให้หนูไม่รู้อะแล้วเขาก็บล็อกหนีหนูไปเลยโอ้ยหน้าอย่างเจ๊คงไม่โกงหรอกนะจ๊ะสติก่อนสวยขนาดนี้จะโกงได้ยังไงอะอวดรองพื้นเทียร่านิดนึงแอบขาย เจ๊คะ คือเจ๊ส่งของมาผิดนะคะเอาอีกแล้ว <laughs> ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จะทำการส่งของถูกไปให้แล้วพี่ให้อันนั้นน้องไปเลยแล้วกันไม่ใช่เจ๊หนูสั่งหนึ่งแต่มันได้สองคือเกินเจ๊เอ้าตายแล้วงั้นพี่ให้ไปเลยแล้วกันไม่ได้ค่ะเจ๊เจ๊เอาเลขบัญชีมาด่วนนะคะแล้วหนูจะให้ติปเจ๊เป็นพิเศษด้วยเพราะว่าเจ๊เบลอไม่ไหวนอนมากนะเจ๊คือแบบ
เร็วดิ รีบตอบหน่อยได้ปะทำไมช้าจังวะ เอาจริงๆนะ เวลาเจอข้อความแบบเนี้ย แล้วฉันจะศูนย์ขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่าทำไมต้องใช้คำว่าดิคำว่าวะ แล้วยิ่งมาเจออีโมจิที่มันเป็นหน้าตาแหง่งขึ้นนิดนึงอ่ะ ใครคิดออกคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะอีที่มันเป็นอีโมจิแบบหน้าตาแหง่งขึ้นนิดนึงอ่ะที่มันทำปากซิงงี้ขึ้นอ่ะ ป๊อปก็เลยตอบไปว่าน้องชาบูใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวพี่ป๊อปเช็คให้ค่ะ เร็วๆดิ แม่งไม่อยากจะรอแล้วว่ะ ก็เลยตอบกลับไปว่าค่ะ แป๊บนึงค่ะ น้องบอกว่า เฮ้ยพี่ทำไมตอบไม่ดีเลยอ่ะ พี่พูดกับหนูดีๆดิ มึงว่าคำว่าดิกับคำว่าค่ะ อันไหนมันดูดีกว่ากันวะ เฮ้ยคืนพี่ป๊อปก็นั่งทำออเดอร์ไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปเจอบิลหนึ่งออเดอร์ใหญ่มาก ปกติสั่งเยอะขนาดเนี้ยจะสั่งเป็นราคาส่ง แต่คนเนี้ยคือเขาเอาราคาปลีกหมด สั่งไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ให้ชื่อว่าน้องชาเขียวแล้วกัน แล้วแถมยังโอนเงินมาเกินด้วยนะ ยอดน้องอ่ะพันเจ็ดกับพันแปดน้องโอนมาพันเก้าคือเริ่มง่วงนอนแล้วแล้วตาก็เบลอตอนแรกอยากจะกดยืนยันแล้วแล้วก็เอ๊ะเอะใจขึ้นมานิดนึง ก็เลยเดินไปเอาโทรศัพท์บนห้องมาสแกน คิว อาร์ code ดูปรากฏว่าขึ้น error อ้าวหนึ่ง match และ ก็เลยซูมดูใกล้ๆ ความโป๊ะค่ะ โมโหมากก็เลยทักไปถามว่าทำไมทำอย่างนี้คะ น้องบอกว่าหนูไม่ได้ทำค่ะ ขอโทษแทนน้องด้วยนะคะ น้องทำว่าพี่พูดไม่รู้เรื่องหรือว่า หรือว่ายังไงวะ คือตอนนี้ยังงงอยู่เลยนะ ก็คือเมื่อกี้พี่ป๊อปรับลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ ให้ชื่อว่าน้องน้ำหอมแล้วกัน น้องอะเคยสั่งของพี่ป๊อปไปแล้ว สามสิบ ชิ้นเป็นไดฟุกุค่ะรอบเดิม พี่ป๊อปก็รวมยอดให้ สามร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ แล้วรอบใหม่อะน้องมาสั่งอีก ห้าสิบ ชิ้น พี่ป๊อปก็เลยรวมยอดให้ ห้าร้อยห้าสิบ ทีเนี้ยน้องก็บอกว่าทำไมมันแพงขึ้น หนูไม่เอาแล้วนะพี่ หนูขอยกเลิกได้ไหม พี่ป๊อปก็เลยบอกไปว่ามันเพิ่มขึ้นตั้ง ยี่สิบ ชิ้นเลยนะตัวเอง น้องก็บอกว่าหนูไม่เข้าใจอ่ะทำไมรอบที่แล้วหนูจ่ายแค่ สามร้อย กว่าบาทเองงงอ่ะ วันนี้เจอพัสดุตีกลับหนึ่งกล่องค่ะ น้องคนนี้คือขนส่งสาขาปลายทางโทรหาพี่ป๊อปเลยบอกว่าผมโทรหาเขาหลายวันแล้วครับ เขาไม่รับสายเลย รับก็ตัดสายทิ้ง หรือบางทีเบอร์ก็ติดต่อไม่ได้เลยนะครับ อ่า เขาสั่งของบ่อยมาก ผมมาส่งแทบจะทุกวัน แต่น้องไม่เคยรับสินค้าจากร้านไหนเลย หรือว่าถ้ารับก็รับน้อยมากๆ อ๋อ น้องอยู่ทุ่งสงนะคะ คือเอาจริงๆนะ การขายของแบบเก็บเงินปลายทางมันคือความเสี่ยงที่ร้านค้าที่เปิดปลายทางเขารับได้แหละ เขาถึงเปิด แต่ว่ามันคงไม่มีใครอยากเจอเนาะ บางทีแบบมันเหมือนเป็นการจงใจสั่งแล้วไม่รับเกินไปอะเต็ง